สวัสดีครับ วันนี้กศน.อำเภอเชียงขวัญ จะมาสอนทุกท่านทำน้ำหมักจุลินทรีย์จากผลไม้สุก ก่อนอื่นเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ อย่างแรกเลยคือ ถังหมัก ซึ่งจะต้องเลือกขนาดให้พอเหมาะกับปริมาณของผลไม้ที่เราเตรียมไว้ 2. หัวเชื้อจุลินทรีย์หรือ EM 3. กากน้ำตาล 4. ผลไม้ประเภทต่างๆ หรือผลไม้ตามฤดูกาล หรือผลไม้ที่เราพบมากในท้องถิ่นชนิดใดก็ได้ 5. น้ำสะอาด เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 หั่นผลไม้ที่เตรียมไว้ให้มีขนาดเล็ก แต่ไม่ต้องเล็กมาก เพราะเวลากรองเอากากออกจะทำได้ยาก และที่สำคัญต้องล้างยางของผลไม้ออกให้หมด ในสูตรนี้เราจะใช้เนื้อผลไม้ทั้งหมด 3 กิโลกรัมนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เทเนื้อผลไม้ที่เราหั่นไว้ลงไปในถังหมัก จากนั้นเทกากน้ำตาลจำนวน 1 กิโลกรัมตามลงไป และเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือ EM จำนวน 2 ช้อนแกง แล้วให้คลุกส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน โดยที่กากน้ำตาล จะไปเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ และหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือ EM ที่ใส่ลงไป จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหมักและการย่อยสลาย ขั้นตอนต่อมาให้เติมน้ำสะอาดลงไปในถัง โดยปริมาณของน้ำให้พอท่วมเนื้อผลไม้ที่เราเตรียมไว้สักครู่ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำฝามาปิดให้สนิท และตั้งทิ้งไว้ในที่ร่ม โดยจะต้องหมักทิ้งไว้เป็นเวลา 21 วัน จากนั้นน้ำหมักของเราก็จะสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ซึ่งในการใช้น้ำหมักนั้น เราจะใช้น้ำหมักจำนวน 2 ช้อนโต๊ะ กับน้ำเปล่าจำนวน 20 ลิตร ผสมคนให้เข้ากันแล้วนำไปฉีดพ่นพืชผัก โดยสามารถฉีดพ่นเพื่อเปิดตาดอกของผลไม้ หรือเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชของผัก ช่วยต้านโรค และนอกจากนี้ยังสามารถนำปุ๋ยน้ำไปแช่เมล็ด ซึ่งจะทำให้เมล็ดงอกได้ดี มีรากที่แข็งแรง และถ้านำปุ๋ยน้ำนี้ไปใช้กับผัก จะทำให้ผักโตเร็วและกรอบอร่อย ถ้าใช้กับผลไม้ จะทำให้ผลไม้ออกดอกติดผลได้ดีขึ้น โดยในการฉีดนั้นให้ฉีดพ่นในช่วงเช้า หรือช่วงเย็นที่ไม่มีแสงแดดจัด โดยจะต้องฉีดพ่น 15 วันต่อ 1 ครั้งนะครับ